หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เทศน์ตอนสังเกตจิตตนเอง เครื่องหมายคนดีค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
การบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้ก็บังเอิญไปใกล้หรือตรงกับศาสตร์จีนพอดี เราจัดว่าสำหรับฝ่ายจีนได้มีการไหว้เจ้าหรือทำพิธีศาสตร์ไหว้บิดามารดาไหว้ผู้มีอุปการะมาก่อน ทั้งนี้ถ้าเราจะมองกันเผินๆก็เห็นว่าบรรดาชาวจีนไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าไม่เป็นการบำเพ็ญกุศลในเขตของพุทธศาสนา แต่ความคิดอย่างนี้ถ้าคิดแบบนี้ก็เป็นการผิด เพราะการกระทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นการกตัญญูกตเวที หมายความว่ารู้อุปการะคุณที่เขาทำแล้วก็สนองตอบสนองคุณตอบ การไหว้เจ้าหรือการไหว้ผีของจีนนี้ บรรดาท่านผู้ตายไปแล้วจะได้กินหรือไม่ได้กินนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าบรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นระลึกนึกถึงความดีของบุคคลผู้ตาย ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่บ้างเป็นผู้มีคุณบ้างเป็นพี่เป็นน้องเคยร่วมงานร่วมการกันบ้าง อย่างนี้จัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ท่านแปลว่าบุคคลใดมีความกตัญญูกตเวทีคือรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้วและตอบสนองตอบ อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าท่านผู้นั้นเป็นคนดี ในการระลึกนึกถึงท่านผู้ตายไปแล้วอย่างนี้เอาจิตใจไม่ลืมท่านแสดงว่าคนนั้นเขามีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่น่าสรรเสริญ ฉะนั้นถ้าว่าท่านทั้งหลายเห็นชาวจีนไหว้เจ้าในวันสารทก็ดีในวันตรุษจีนก็ดีก็จงอย่าคิดว่าเขาทำผิด ที่ในหนึ่งที่พวกเราควรจะคิดว่าเป็นความดีของเขาคือวันสารทจีนก็ดีวันตรุษจีนก็ดี ไหว้เจ้าไหว้ผีไหว้ผู้มีคุณแล้วเขาก็เลี้ยงอาหารกับบุคคลทั่วไปโดยไม่จำกัด ใครจะมาบริโภคอาหารก็ได้อันนี้จัดว่าเป็นงานสำคัญของชาวจีน คือเป็นการปลูกเสน่ห์ให้กับบุคคลทั้งหลายบุคคลทั้งหลายที่มากินฟรีจนนึกถึงความดีของบุคคลผู้ให้ เป็นปัจจัยเกิดในด้านของความรักซึ่งกันและกันถ้ามีการค้าขายก็ถือว่าได้ลูกค้าพิเศษเป็นที่ถูกใจของลูกค้า เพราะลูกค้าได้กินเมื่อกินฟรีแล้วก็อดที่จะมาซื้อของร้านนี้ไม่ได้นี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็ไปตรงกับสังหวัตถุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ว่าการจะผูกจิตใจกันนั้นองค์สมเด็จพระชินวรกล่าวว่าข้อแรกที่มีสำคัญคือทานการให้ เมื่อบุคคลผู้รับได้รับจากการให้แล้วก็ย่อมเกิดความรักในบุคคลผู้ให้อันนี้เป็นปัจจัยเรามีความสุขเพราะมีเพื่อนมาก เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็จะนำเอาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งบรรดาพระอัฏฐาจารย์ได้กล่าวไว้หลังที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณไปแล้ว แต่เรื่องนี้ยาวมากเหลือเวลาอีก 10-20 นาทีเศษพอหรือไม่พอจะพยายามเทศย่อให้พอต่อเวลา ความมีว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ในตอนนั้นก็มีท่านผู้หนึ่งที่เราได้ยินชื่อกันอยู่เสมอ คือท่านหมออาชีวกโกมารภัจซึ่งเป็นหมอสำคัญขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค คอยรักษาโรคและก็เป็นหมอที่มีความรู้เป็นพิเศษจริงๆการไปศึกษาของท่านนั้นปรากฏว่าการศึกษาวิชาเวชศาสตร์นี้มีความฉลาดสามารถยิ่งกว่าลูกศิษย์ใดๆจากสำนักตักกศิลา เพราะนั้นว่าพระอาชีวกโกมารภัจในประวัติก็มีว่าเป็นลูกพิเศษของเจ้าในกรุงราชคฤห์ คำว่าเป็นลูกพิเศษนี่ก็หมายความว่าอาจจะเป็นเมียพิเศษที่เจ้าย่องไปเจ้าชู้นอกเขตพระราชฐาน ผู้หญิงคนนั้นก็เลยมีลูกขึ้นมาสองคนคือคนแรก ชื่อว่าโกมารภัจเป็นลูกคนหัวปี คนที่สองมีนามว่าสริสิริมาเป็นคนสวยที่สุดในสมัยนั้น ต่อมาเมื่อโตขึ้นแต่ความจริงเกิดขึ้นมาแล้วเจ้าก็ไม่ได้รับว่าเป็นลูกโดยตรง แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธโดยความด้านจิตใจคือเคยสงเคราะห์ตลอดเวลาแต่เป็นการสงเคราะห์แบบลับๆฉะนั้นชื่อของท่านโกมารภัจก็ดีของสิริมาก็ดีไม่ได้ชื่อเป็นเจ้า แต่ว่าฐานะก็ดีก็ให้การให้ฐานะดีมาก แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับพระราชฐานอยู่ตลอดเวลาพระเจ้ารู้ว่าเป็นลูกแต่ยอมรับไม่ได้ประกาศเปิดเผยไม่ได้ แต่ก็เลี้ยงอย่างลูกสงเคราะห์อย่างลูกเหมือนกัน เมื่ออายุได้16 ปีก็ส่งไปอยู่เมืองตักกศิลา ท่านตั้งหน้าตั้งใจศึกษาวิชาเวชศาสตร์เอาอย่างเดียว ว่าเมื่อเวลาเรียนจบ ก็ลาอาจารย์กลับบ้านอาจารย์ก็อยากจะทดลองความสามารถ จึงได้บอกให้ท่านโกมารภัจแจกกระจายเขาสองลูกทำเป็นหาบใส่สแลกหาบไป แล้วมีมีดหนึ่งเล่มมีเสียมหนึ่งเล่ม มีค้อนหนึ่งอัน คือว่าถ้าเจ้าจงเดินไปได้สี่ทิศทิศละหนึ่งโยชน์ ดูหญ้าก็ดีดูผักหญ้าต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารดินทรายหรือว่าแม้แต่แร่เหล็กต่างๆแร่ต่างๆว่าดูว่าถ้าสิ่งไหนมันไม่เป็นยาแล้วก็ตัดมาให้ครูดูแล้วขุดมาให้ครูดู ท่านโกมารภัจใช้เวลาแบบนี้ประมาณเดือนเศษพอเดินเป็นหนึ่งโยชน์กว่าจะถึงหนึ่งโยชน์ก็ต้องเดินดูไปตลอดทุกอย่างตามทิศทางที่อาจารย์บอก เมื่อไปครบทุกทิศทุกทางด้านหนึ่งโยชน์ก็ปรากฏว่ากลับมาหาเปล่า หาอะไรที่ไม่เป็นยาไม่ได้เลย ถ้ามาถึงก็รายงานอาจารย์บอกว่ามันไม่มีสิ่งที่มันไม่เป็นยาจะเป็นดินจะเป็นทรายเป็นหินเป็นกรวด เป็นต้นไม้เป็นต้นหญ้าไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันเป็นยาทั้งหมด ปรากฏว่าท่านอาจารย์ก็ชมเชยบอกดีแล้วถ้าอย่างนั้นกลับบ้านได้ ถ้ายังหาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นยาในโลกนี้แล้วกลับบ้านไม่ได้ถือว่าเรียนไม่จบ เมื่อท่านเวลากลับก็เดินมา ในระหว่างทางไม่ทันจะถึงกรุงราชคฤห์มหานคร เวลาตอนเย็นวันหนึ่งมันใกล้ค่ำท่านก็พักอยู่โคนไม้ใกล้บ้านมหาเศรษฐี พอดูพอดีท่านมหาเศรษฐีเดินออกไปพบเข้าถามว่าไปไหนมา ท่านก็บอกว่าไปเรียนวิชาเวชศาสตร์คือวิชาหมอที่เมืองตักกศิลา ท่านมหาเศรษฐีก็บังเอิญภรรยาของท่านเป็นโรคปวดศีรษะมา3 ปี ทำงานไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ถามว่าจะรักษาหายไหม เห็นว่าเป็นหมอ ท่านก็บอกก็ต้องดูอาการก่อนเมื่อเข้าไปดูอาการท่านก็บอกว่าจะทดลองดูเพราะเพิ่งเรียนหมอมาใหม่ๆยังไม่มั่นใจว่าจะรักษาหายหรือไม่หายแต่ว่ายาไม่ได้มีติดมือมาเลย ท่านมหาเศรษฐีว่าถามว่าจะต้องการอะไรบ้างท่านถามว่ามีเนยใสไหม ก็บอกว่ามี แล้วก็ถามท่านมหาเศรษฐีว่าไอ้ยาประเภทนี้มีไหมอาตมาก็ลืมชื่อยา ท่านบอกว่ามีถ้าบอกชื่อก็หาไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักกัน เอาของสองอย่างเอาหญ้ามาโขลกเข้าแล้วเนยใสเข้าไปละลายคั้นเอาน้ำออกมา กรองให้ดีแล้วก็หยอดไปในจมูกของภรรยาท่านมหาเศรษฐี พอหยอดลงไปท่านี้ก็ปรากฏว่าภรรยาท่านมหาเศรษฐีมีทั้งน้ำมูกมีทั้งเสลดออกทั้งจมูกออกทั้งปาก ออกมาอย่างมากในที่สุดในขณะเดียวก็ปรากฏหายปวดศีรษะทันที ท่านมหาเศรษฐีก็จัดรางวัลเป็นการใหญ่แต่ว่าท่านโกมารภัจท่านก็รับ เวลาท่านจะกลับท่านก็มอบคืนท่านไม่บอกว่าคืนมอบของทั้งหลายเหล่านี้ไว้ เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้สงเคราะห์คนจนต่อไป นี่ประวัติต้นแล้วก็เดินทางกลับ เมื่อกลับมาก็ขอเทศลัดพูดมากเวลามันไม่พอเทศเรื่องนี้มันต้องเทศกันเต็มวันทั้ง3 วัน เป็นนั้นว่าในต่อมาก็ได้เป็นหมอประจำองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะทรงประชวรในเรื่องอะไรก็ตามท่านโกมารภัจประกอบยาแค่เม็ดเดียว เสวยครั้งเดียวหายทันที นี่จะได้มองเห็นว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาเป็นพระอรหันต์และเป็นยอดอรหันต์คือจอมอรหันต์ ก็ยังป่วยไข้ไม่สบายก็ยังแก่เหมือนกันไม่งั้นท่านทั้งหลายก็จะคิดว่าพระอรหันต์ไม่ป่วย เป็นอนุว่าต่อมาในกาลครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกพระเทวทัต กลิ้งหินลงมามีความปรารถนาจะทับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ตายที่ยอดภูเขาคิชฌกูฏ พระพุทธเจ้านั่งอยู่เชิงเขาเทวทัตขึ้นไปยอดเขาก็กลิ้งหินให้ทับ แต่ก็เป็นการบังเอิญที่มีหินก้อนใหญ่มหึมาก้อนหนึ่ง ปรากฏโผล่ขึ้นมา กันหินที่เทวทัตกลิ้งมาแตกกระจายกระจายเศษหินไปสะถูกเอาเท้าพระบาทขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ที่นิ้วพระบาทห่อพระโลหิต เมื่อองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรมีอาการอย่างนั้นท่านโกมารภัจก็ประกอบยาถวาย ปิดลงไปที่ห่อพระหิตก็ผ้าผูกไว้ พอเสร็จแล้วก็ลาองค์สมเด็จพระจอมไตรไปภายนอกกำแพงวัง คุยกับเพื่อนเพลินไปโอกาสเวลานั้นประตูเมืองเขาปิด6 โมงเย็น เข้าประตูเมืองไม่ได้ก็ร้อนใจคิดว่าโอ๋หนอยาที่ถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นยาแรง เวลานี้แผลก็คงจะหายแล้วนี่ประการหนึ่งเมื่อแผลหาย ยาที่ยังพันอยู่ที่ นิ้วพระบาทขององค์สมเด็จพระจอมไตรจะทำให้พระองค์ทรงมีความลำบาก เพราะยามีความร้อน ตอนนั้นเองเวลาเดียวกันองค์สมเด็จพระชินวรทรงทราบวาระจิตของท่านโกมารภัจ ว่ามีความลำบากคิดว่ายาจะเป็นโทษกับเรา จึงได้เรียกพระอานนท์มาว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เธอยังแก้ ผ้ามัดนิ้วฉันออกไป แล้วจงเอายาออกเมื่อออกแล้วพระอานนท์ก็น้ำที่สะอาดมาล้างให้ ตอนรุ่งขึ้นท่านโกมารภัจเข้าเมืองได้ก็รีบมาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ถามว่ายามีอันตรายกับพระองค์ไหมพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไม่มี เวลานี้ฉันให้พระอานนท์แก้หมดแล้วถามว่าเวลาไหน ท่านถามว่าแก้เวลาไหนพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าแก้เวลาที่เธอไม่ลำบากใจคิดว่าจะมีอันตรายกับฉันนี่เป็นตอนหนึ่ง ต่อมาก็ว่าองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาป่วยเป็นโรคอะไร ท่านโกมารภัจก็รักษาหายทันทีทันใดตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องของท่านเหมือนกันแยกออกไปสักนิดหนึ่งจากการรักษา ในสมัยหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงประทับสำราญอิริยาบถ ท่านโกมารภัจได้ยินข่าวว่าชาว เมืองไอ้เมืองนี้พระทวาราวดี เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีขนบประเพณีดีมีภาษาพูดเพราะ ก็อยากจะมาเที่ยวเมืองทวาราวดีคือเขตไทยทางด้านของนครปฐม แต่ว่าทวาราวดีเวลานั้นก็กินเขตเราเกือบทั้งหมดก็เมืองไทยนี่เองแต่เวลานั้นเขาไม่เรียกเมืองไทย เขาเรียกตามชื่อเมืองว่าเมืองทวาราวดีเวลาองค์สมเด็จพระชินสีห์จะมาเที่ยวเมืองทวาราวดีสัก2 ปี แต่ความจริงอรรถกถาเขียนไว้12 ปีอันนี้เห็นว่าถ้าจะไม่ถูกต้อง2 ปีพระโกมารภัจไม่สามารถจะทิ้งพระพุทธเจ้าได้ ในตอนนั้นท่านเป็นพระโสดาบันแล้ว คือว่าการเป็นพระโสดาบันนี่เป็นไม่ยากคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง สองมีศีลห้าบริสุทธิ์จริง แล้วก็สามจิตใจต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์พระโสดาบันเขาเป็นแค่นี้นะทุกคนก็เป็นได้ เมื่อมาถึงทวาราวดีอยู่ครบประมาณ2 ปีท่านก็กลับ แล้วก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าชาวเมืองทวาราวดีเนี่ยมีภาษาพูดที่เพราะมากเป็นภาษาโดด คือพูดเป็นคำคำ คำว่าไปก็ไปกินก็กิน อย่างเวลานั้นภาษาแขกคือชาวมคธคำว่าไปเขาก็พูดว่าคัตตวามันเป็นคำคู่ กินก็พุญชติ พุญชติเล่าไปสามคำกลัวกัน คันตวาเล่าไปสองคำเราไปของเรากินมันเป็นคำโดด พระกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ภาษาทวาราวดีเขาพูดเพราะพูดช้าๆฟังสบายๆและก็เป็นภาษาโดด พระพุทธเจ้าจึงถามว่าทวาราวดีเขาพูดกันยังไงนี่ลองพูดให้ฟังสิ ท่านโกมารภัจก็พูดให้ฟังเมื่อพูดให้ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าก็พูดภาษาทวาราวดี คุยกับท่านโกมารภัจอยู่พักหนึ่งรู้สึกว่าสนุกสนานมาก ท่านโกมารภัจก็สนุกแต่ว่าสมเด็จพระเจ้าท่านจะสนุกหรือไม่สนุกก็ไม่ทราบแต่เวลาคุยกันโกมารภัจท่านคุยเป็นกันเอง คงจะสนุกเป็นพิเศษคุยกันไปคุยมาท่านโกมารภัจนึกขึ้นมาได้ ว่าสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานี้เป็นลูกชาวกรุงกบิลพัสอยู่อินเดีย ที่พูดภาษาทวาราวดีนี้ได้เพราะอาศัยปริสมิทายานในความรู้เดิมกันแน่ และความจริงปริสมิทายานนี้เขารู้ภาษาทุกภาษาแม้แต่ภาษาสัตว์ทุกประเภท จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ว่าที่พระองค์ทรงตรัสภาษาทวาราวดีเนี่ย รู้มาเองหรือว่า รู้ได้อำนาจปริสมิทายานหรือว่ารู้ด้วยการพูดได้ เป็นภาษาเดิม หรือเรียนมาจากไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็จึงได้ตรัสว่าโกมารภัจ ภาษาทวาราวดีนี่เป็นภาษาเดียวกับชาวกรุงกบิลพัสใช้เป็นภาษาพื้นเมือง ฉะนั้นท่านโกมารภัจก็ถามว่าถ้าเช่นนั้นชาวกรุงกบิลพัส ก็เป็นเชื้อสายเดียวกับทวาราวดีใช่ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่าใช่ คือชาวกบิลพัสก็ดีชาวทวาราก็ดีเป็นเชื้อสายเดียวกันคือพูดภาษาไทยเหมือนกัน นี่ขบรรดาท่านหลายโปรดทราบว่าพระพุทธเจ้าในความจริงเป็นคนไทยเขาเรียกว่าไทยอาหม ตอนนี้ก็รู้ไว้ต่อมาก็เทศเรื่องของท่านไปในเรื่องของหมอต่อไป ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาประกาศพระศาสนาได้ครบ45 ปีมีอายุ80พอดี ตามอายุขัยของพระองค์ เวลานั้นพระองค์ทรงประทับอยู่ที่ปาวารเจดีย์ ท่านโกมารภัจไม่ได้อยู่ด้วยไปธุระเสียอีก เป็นวันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขาร คือปลงอายุสังขารกำหนดว่านับตั้งแต่เวลานี้ไป3 เดือนเวลานั้นเป็นเวลาบันมาฆะคือวางกันเดือนกลางเดือน3ประกาศว่าต่อไป3 เดือนเราจะนิพพานในระหว่างนางลังทั้งคู่แห่งเมืองกุสินารามหานคร เมื่อสมเด็จพระชินวรทรง ปลงอายุสังขารตัดสินว่าไทยว่าจะนิพพานแน่ เวลานั้นก็เกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหว พระอานนท์เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรถามเหตุแผ่นดินไหวก็ทรงตรัส ว่าเพราะตถาคต ปลงอายุสังขารตั้งใจไว้อีกเกิน3 เดือนข้างหน้าจะนิพพานคือวันวิสาขบูชา ที่ระหว่างนางรางทั้งคู่ในเมืองกุสินารามหานคร พระอานนท์ก็อาราธนาองค์สมเด็จพระชินวรให้อยู่ต่อขอเทศลัดเลยนะ <coughs> เวลาเดินน้อย ท่านก็บอกไม่ได้ต้องนิพพานแน่ตอนนั้นก็ปรากฏว่าท่านโกมารภัจกลับมา เห็นสมเด็จพระบรมศาสดาเศร้าหมองลงไปมากซูบซีดผอมฉันอาหารก็ไม่ได้ แสดงว่าโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมากพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทนพระวรกาย ฝืนการเจ็บปวดทุกเวทนาทั้งหมดสอนบัดนั้นเวลานั้นคนก็ดีสอนพระก็ดี สมเด็จพระชินสีห์ไม่ทรงเทศเรื่องพระสูตรเลยเทศเฉพาะศีลสมาธิปัญญาเพราะแกเป็นการตัดฉากใกล้นิพพาน ท่านโกมารภัจก็ไปถามองค์สมเด็จพระจิตมารถึงโรคท่านก็ไม่ตอบ ท่านโกมารภัจก็เสียใจ ว่าถ้าเรารู้ชื่อโรคนิดอาการโรคนิดเดียวรักษาด้วยยาเม็ดเดียวให้หาย ต่อมาจึงได้ปรุงยาขึ้นเม็ดหนึ่งเพื่อถวายผู้มีพระภาคเจ้าถ้าพระองค์ทรงเสวยยาเม็ดนั้นท่านจะรู้อาการโรคทันทีเป็นยาพิสูจน์โรค พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงรับเสียอีก ถวาย3 ครั้งท่านก็คว่ำมือทั้ง3 ครั้งท่านโกมารภัจก็เสียใจ จึงเอายาไปใส่ในบ่อน้ำคิดว่าจะให้ใครกินก็ไม่สมควรยานี้เป็นยาถวายพระพุทธเจ้า ไปใส่ในบ่อน้ำพระอรรถกถาจารย์และฎีกาจารย์แก้วอธิบายว่า น้ำในบ่อมันลึกอยู่แล้วมันฟูขึ้นไปเลยบ่อ7 ชั่วลำตาล อัศจรรย์มาก ต่อมาเมื่อมีโอกาสได้พบท่านโกมารภัจถามท่านนั้นบอกว่านานๆเขามันก็ยาวเหมือนกัน เมื่อต้นไม้ปลูกนานๆนี่มันก็ยาวแต่ความจริงมันฟูก็มาถึงปากบ่อไม่ได้เลยปากบ่อถึง7 ชั่วลำตาล นี่เป็นว่าอรรถกถาพระฎีกาจารย์เขาก็เขียนยาวมากเกินไปใครคนไม่เชื่อ หลังจากนั้นมาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ทัพปรินิพพานแล้ว เมื่อเขาเก็บกระดูกเสร็จท่านโกมารภัจก็ไปงานสมเด็จองค์พระบัณฑิตแก้วเหมือนกัน เวลานั้นท่านก็คิดว่าเราคิดว่าเราจะตายก่อนพระพุทธเจ้า จะถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแต่เวลานี้พระพุทธเจ้ามานิพพานที่ก่อนเราก็หมดที่พึ่ง เวลานี้เราเป็นคนไม่มีอะไรแล้ว ลูกก็ดีเมียก็ดีทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ดีข้าทาสหญิงชายก็ดีเราไม่มีเพราะเราสิ้นหวัง เราหมดที่พึ่งไอ้ร่างกายของเรานี้มันก็ใช้อะไรไม่ได้ไม่ต้องการมันต่อไป ออกจากงานศพแทนที่จะเข้าบ้านก็เปิดเข้าป่าไปเลย ไปนอนอยู่ในถ้ำไปนั่งนอนคิดว่าเวลานี้สมเด็จพระธรรมสามิตรเป็นที่พึ่งใหญ่ของเรานิพพาน เราก็ไม่เอาอะไรมาทั้งหมดนอนให้มันตายอย่างนี้นะข้าวปลาอาหารก็ไม่กิน แต่ท่านก็เล่าต่อไปว่าถึงแม้จะหลบเข้าไปแบบนั้นคนก็เห็นแก่ตัวก็ไปรบกวนท่านไม่ขอยา ท่านก็เลยเข้าป่าลึกเข้าถ้ำให้มันลึกไปอีกแล้วก็ไปนอนนอนเฉยๆคิดว่าเราเป็นคนหมดที่พึ่ง เราเป็นคนไม่มีอะไรร่างกายแล้วก็ไม่ต้องการมันให้มันตายไปแบบนี้แหละ มันอยากจะตายมันแล้วก็มันตายถ้ามันไม่ตายก็ไม่ลุกจะอยู่ที่นี้ตลอดไป พอตัดสินใจแบบนี้ก็มีเสียงมันฟ้าผ่าลงมา3 ครั้งครั้งแรกก็เรียกว่าโกมารภัจ เธอเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ถ้าไม่เห็นตัว แรกก็มาก็มีเสียงมันฟ้าผ่าอีกก็บอกอย่างนั้นท่านก็ตรัสอย่างนั้นแล้วเสียงนั้นก็หายไป สายไฟก็หายไปท่านก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นแล้วผมก็เลยนอนหลับ หลับแล้วผมก็เลยหลับเลยไม่ตื่นรวมความว่าเวลานั้นท่านเป็นอรหันต์แล้วก็นิพพานทันที เอาเรื่องนี้มาพูดเห็นว่าความกตัญญูกตเวทีของเทวะของโกมารภัจเป็นของดี แต่ว่าท่านโกมารภัจนี้เป็นไปนิพพานคือเป็นอรหันต์ได้เพราะมีความรู้สึกอะไร ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายท่านภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา จงจำไว้ว่าคำว่าถึงอรหันต์นั้นมันมีอยู่คำเดียวหรืออย่างเดียวคือเราไม่ติดอะไรทั้งหมด จิตกำหนดว่าวัตถุธาตุต่างๆคนก็ดีใครก็ตามทีไม่ได้เนื่องถึงเรา คือไม่ใช่เป็นของเราแต่เขาเนื่องถึงเราจริง เราสงเคราะห์หรือทำงานสงเคราะห์ให้ตามหน้าที่ทุกอย่างแต่เราไม่ผูกพันคิดว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ต้องการถ้าคิดอย่างนี้ก็ตรงกับคำที่องค์สมเด็จพระจิตตมารทรงตรัสในท้ายมหาสติปัฏฐานสูตร ว่าเธอจงอย่าสนใจกายภายในคือกายตัวเอง อย่าติดใจกายภายนอกคือกายคนอื่นและก็จงอย่าติดใจในวัตถุธาตุใดๆจนเปิดกำลังใจว่าแม้แต่ร่างกายนี้มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะเป็นอรหันต์ ฉะนั้นท่านโกมารภัจท่านเป็นคนผิดหวังในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดว่าท่านจะตายก่อน แต่เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดานิพพานแล้วท่านก็ตัดสินใจว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรทั้งหมด ลูกไม่มีเมียไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีร่างกายนี้ไม่มีความหมาย เมื่อมันอยากจะตายช้าทีหลังพระพุทธเจ้ามันก็ปล่อยให้มันตายด้วยความอดอยากก็ช่างมันไปไรแล้วไม่ต้องการมันต่อไป อันนี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์เมื่อท่านคิดอย่างนี้แล้วท่านก็เป็นอรหันต์ทันที ฆราวาสถ้าเป็นอรหันต์วันนี้วันรุ่งขึ้นก็ต้องนิพพานและท่านก็นิพพานจนกระทั่งบัดนี้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะว่ากันไปเรื่องนี้มันยาวมากก็ขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ การฟังเทศเรื่องนี้ก็จับเอาว่าท่านโกมารภัจหนึ่งเป็นคนมีความกตัญญูดี สองเวลาศึกษาตั้งใจศึกษาดีสามใช้ปัญญาพิจารณาตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ดี และบริการที่สี่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงในพระธรรมจริงพระอริยสงฆ์จริงมีศีลห้าบริสุทธิ์จริง จิตใจตั้งไว้เพื่อพระนิพพานจริงแต่ตอนต้นจริงเป็นพระโสดาบัน ต่อมาในขั้นสุดท้ายนั้นท่านก็ตัดสินใจว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรก็เลยเป็นอรหันต์ ฉะนั้นหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดอย่างนี้บ้างก็มีประโยชน์อย่างน้อยที่สุดก็คนคิดในแง่ต้นคือว่า ในแง่ของพระโสดาบันก่อนเพื่อความสบายใจ เราเวลานี้หมดเวลาไปแล้วก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงแต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงมีบานบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมารับทานวิสัชนามาในธรรมีกถาก็ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้